วันนี้มาบุกนาช่างดำ สวัสดีค่ะช่างดำวันนี้มีอะไรนำเสนอ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะสีข้าวพลังแดดให้ดูนะครับ ด้วยพลังงานโซล่าเซลล์ จากโรงสีขนาดเล็กนะฮะโรงสีขนาดครอบครัวนี่ครับ ข้าวที่สีออกมาแล้วนะครับผมนี้ นะเป็นข้าว คล้ายๆข้าวซ้อมมือนะครับผม จะเป็นข้าวกล้องก็ไม่ใช่ จะเป็นข้าวขาวก็ไม่ใช่นะครับ ออกมาเป็นข้าวซ้อมมือ ผมว่าข้าวขนาด กำลังหน้าหุงเลยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมจะสีให้ดูแล้วกัน อันนี้สีเสร็จแล้วครับ อันนี้ อันนี้เป็นข้าวเปลือกนะครับข้าวเปลือก ไม่ต้องสีเยอะเนาะสายแค่สาธิตอ่ะน้ำสายเปิดเครื่องเร็วน้ำสายเปิด
เปิดแล้ว
โอ้เปิดทางนู้นนะฮะสวิตช์ปิดเปิดอยู่ทางนู้นนะครับผมวันนี้แดดแรงนะครับผมประมาณตอนนี้เกือบเที่ยงนะครับผม แดดแรง ห้าสิบเฮิร์ตซ์เต็มเลยนะครับอินเวอร์เตอร์ทำงาน ห้าสิบเฮิร์ตซ์เต็ม นะครับผม อ่าข้าวแล้วนะครับ ดูข้าวไหลนะครับผมตรงนี้ข้าวจะไหล ข้าวไหล ขัดมาแล้วก็จะเก็บก็จะมาที่นี่นะครับผม ลูกยางจากกระเทาะเปลือกข้าวเสร็จ มันก็จะลงมาแล้วก็จะมีพัดลมอยู่ตรงนี้พัดลม เอาแกลบใส่นี่นะครับปกติแกลบ จะเสร็จลงสีหมด ถ้าเราสีข้าวเอง มีโรงสีเล็กเองนะครับ ก็จะมีแกลบ เอาไว้ทำปุ๋ยต่อ เอาไว้เพาะต้นไม้เพาะอะไรก็ได้นะครับแกลบ ทำปุ๋ยหมัก นะครับผม เศษวัสดุเหลือใช้ จากนาข้าวของเราเนี่ยนะครับนาข้าวของเราเนี่ย มันก็จะ อยู่กับเราทั้งหมดนะครับเราไม่ต้องให้ลงสีให้อะไรไป ลงสีชุดนี้นะครับสีรอบเดียวจะไม่เกลี้ยงนะครับผม นะฮะมันจะไม่เกลี้ยง มันจะมีเม็ดข้าวอยู่ ข้าวเปลือกยังอยู่นะครับจะสีประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับผมไม่เป็นไรเราไม่ต้องรีบนะครับชีวิตเราไม่ต้องรีบ สีไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ ข้าวหม้อหนึ่งที่เราเนี่ยก็ใช้เวลาสีประมาณไม่เกินห้านาที นะครับ ผมจะสีครั้งละถังเนี่ยนะครับผม ครั้งละถังจะใช้เวลาประมาณ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็ ก็ได้สีได้ข้าวกินประมาณเจ็ดวันนะครับผม นะฮะอ่ารอบ อันนี้เราเราใส่ข้าวน้อยนะครับเพื่อเพื่อรวดเร็ว ในการ ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผมอันนี้รอบที่สามเนาะ เป็นรอบที่สาม เราสีสักสี่รอบแล้วกัน นะ นี่เป็นมอเตอร์ขนาดครึ่งแรงนะครับสามเฟส นะครับผมครึ่งแรงสามเฟสเอามาใช้กับโซล่าเซลล์โดยเฉพาะนะครับผม อันนั้นเป็นมอเตอร์สองแรงเพื่อสูบน้ำเข้านานะครับผม สูบน้ำเข้านา เอ่อแล้วก็มี submerse นะครับโซล่าเซลล์ชุดนี้มีอุปกรณ์ใช้สามอุปกรณ์แล้วนะครับ submerse ปั๊มหอยโข่งหน้าดินแล้วก็โรงสีนะครับผม น้ำ น้ำนะครับน้ำเรามีจาก submerse นามีมีน้ำทำนาจากหอยโข่งนะครับผม มีน้ำทำนา ข้าวมี พอเราเกี่ยวข้าวเสร็จข้าวมี เราก็มาสีข้าวเอาน้ำใสเสร็จแล้วลูกปิด ปิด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 อ่า น้ำใสปิดสวิตช์นี่ครับข้าวที่เราสีเสร็จแล้วนะครับผม ฮะ ข้าวที่สีเสร็จแล้ว สวยงามครับ สวยงาม ฮะอันนี้เทรวมกันเลยครับ ฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม นะครับ ข้าว เป็นข้าวสารนะครับข้าวสารสดๆปลูกตรงนี้สีตรงนี้กินตรงนี้นะครับผม ฮะดีไหมครับชีวิตแบบนี้ ครับเราไม่มีเงินมากนะครับแต่เรามีความมั่นคงเรามีอาหารเรามีพืชผัก หลายๆอย่างอยู่ในที่ที่เดียว เราไม่ต้องแสวงหามากนะครับชีวิตเรา ถ้าเรายิ่งแสวงหามันยิ่งเหนื่อยเราต้องรวบรัดตัดตอนออกมาเลยครับผมไม่ต้องไปไหนชีวิตเรามี บ้านอาหารยาผ้าให้อยู่ในที่เดียวกันเลย แค่นี้เราก็อยู่ได้แน่นอนเชื่อผมครับขอบคุณครับ